ก็สวัสดีด้วยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง UFOTV นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมรถกันนะ ไม่รู้จักชื่อว่ามันชื่ออะไรนะ ถ้ารู้ก็บอกด้วย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แค่ผมวันนี้ได้เล่นแค่ประมาณ 3 วันเอง เดี๋ยวพาไปดูรถ นี่ก็พวกรถผมนะครับ มี R35 แล้วก็กระบะนะครับ แล้วก็ 350Z ใช่ไหม ใช่ 350Z หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อเจ้าค่ะเลย ผมก็เลยตั้งชื่อว่า KRP 33กับ KRP 22นะ ไม่รู้จักชื่อมัน แล้วเราไปเล่น เอา R35 ไปฟาร์มเงินกัน กล่องเขาเปิดกล่องก่อน ได้อะไรอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ อ้าว ดี เดี๋ยวนะ KRP 11อะไรวะทุกคน อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะทุกคน อันนี้ยังดีกว่าเลย สวยกว่าเยอะ อ่ะ อันนี้ก็สไตล์รถผมนะ แต่งถึง X เลย X 1156นะ แล้วก็ HP ก็ 3703นะ สุดแกก็ทำนี้ เท่านี้นะ เดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งกัน ชุดแต่งก็อันนี้นะครับ LT 5 HP 755แล้วล้อก็เป็นล้อ ไม่ใช่ นี่ครับ TE 38 CP DEEP นะครับ นี่ ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไปเลยนะ แต่ผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่นะ มาใส่ล้อนี้ได้ปะวะ เท่ไหมวะ อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาล้อนี่แหละ เอาล้อนี่แหละ สวย ใช้ย่อย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะฮะ นี่ก็ใช้เป็นถังอันนี้นะครับ 2 ล้าน เทอร์โบก็เนี่ย เทอร์โบทอง 5 ล้าน แล้วก็จะใช้เป็น มันจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนอยู่ นี่เอาไปตัวนี้แหละ แล้วก็เป็นอันนี้ นี่อันนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเบิ้ลยางไม่ได้ เฮ้ย มันหมุนล้อได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ โช้คก็โช้คประมาณนี้นะ แต่อันเนี้ยแบบเอาซะลากเลย อ่ะครับ ต่อไปก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นตัวเนี้ย อันนี้แหละครับ เนี่ยที่มันขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ย เออ ตัวนี้แหละ ต่อไปก็ไม่เป็นกล่องอันนี้นะ กล่องก็จะเป็น HFTYPERPRO ไม่เชื่อ นี่ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยครับ อะไรเนี่ย ต่อไปก็อันนี้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้ VX อันทองเลย ไอ้ยังไม่จบ นี่ แล้วก็กองอันนี้วะ ว่าจะซื้อกองอะไรวะ อันนี้ PR ไปซื้อกองนั่นน่ะ นี่ เนี่ย 2.5 ล้าน ว่าจะซื้ออยู่ เนี่ย ตัวที่ผมซื้อก็ตัวนี้ แต่อันนี้มันแดง อันนี้ก็ดีกว่านะ แต่ท่อก็เป็นท่อนี้อะ ท่อสุดท้ายเลย ใช้ได้นะ ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยวะเฮ้ย งั้นเราไปฟังกัน มา ตาแรก เริ่มเลย แหม ออกหลังได้เปรียบ เขาไม่ออกก่อนได้เปรียบ เนี่ย เฮ้ย รถใครมันมาเบิ้ลบาง เฮ้ย เบิ้ลยางวะ อะไรขึ้นอีกอะ อ้าว อะไรวะ มา เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกันหมดเลยวะ เช GTR ว่ะ GTR ว่ะ รถผมก็ GTR นะ มา แหม หายวับ อุ๊ย ก็วิ่งได้อยู่นะ 9.735 วิ่งได้อยู่ 9.735 มา ทำไมหน้ามันเหมือนกันเลยวะ เปลี่ยนตัวละครไม่ได้เลยไง เฮ้ย รถรุ่นอะไรอ่ะ งั้นเริ่มเกมกันเลย หาย โอ้โห ทำไมวันนี้ช้าจังวะ อันนี้ 9.7 อันนี้ 9.7 ทำไมอันนี้ 9.8 เลยวะ อุ๊ย ได้เพชรกับกล่องหนึ่ง แล้วก็ได้เงิน 1 ล้าน XP ก็ได้ตั้ง 20,000 23,000 ใช่ไหม ยังมีถ้วยรางวัลตั้ง 64 เลย ได้มา 64 ครั้ง งั้นก็ได้ 30,000 ประมาณเนี้ย น่าจะไม่ถึง น่าจะถึงชั่วโมงอะ ว่าจะได้ 30 ล้าน 30 ล้าน 30 ล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ 30 ล้าน 40 ล้านหรือเปล่า แต่พวกโกงนะ อื้อหือ เงินไปแบบ infinity อะทุกคน ไม่อยากเล่นโปรอะ ไป ก็ขอตัวลานะ บาย